มาแล้วค่ะผ้าที่สวยที่สุดนะคะ งานดีที่สุดณตอนนี้เลยค่ะ เรียกซิ่นมุกสลับลายนะคะ เป็นการสลับลายผ้าสองสีค่ะ แล้วก็ใช้ด้ายสไลด์เฉดในการทอ4สีนะคะ4เส้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณลินพาไปชมใกล้ๆนะคะ ซิ่นมุกสลับลายเป็นแบบนี้ค่ะ ลายชะไม้กับลายขาเปียค่ะ ตัวมุกมีค่าแถบนะคะ เชิงค่ะ ลายบัวไหลหมู่นะคะ ซึ่งทอจากเส้นไหมค่ะ ภาพรวมแล้วหัวตัวเชิงถือว่าลงตัวค่ะ เดี๋ยวคุณลินพาเข้าไปชมเชิงใกล้ๆอีกครั้งนะคะ มีลักษณะเงาวับวาวเวลาเราเดิน เวลาต้องแสงนะคะ เชิงอันนี้จะสวยมาก งานดีมากนะคะ สีเป๊ะกับตัวซิ่นเลยทีเดียวค่ะ นี่เรียกว่าลายบัวไหลหมู่ค่ะ ผืนนี้นะคะ เนื้อดีสีไม่ตกรีดเรียบง่าย บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคา 2,500 บาทค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูลินเข้ามาได้นะคะ กดสามเหลี่ยมค่ะ มีหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ลิงก์เข้าไปทางไลน์นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ